ครับตอนนี้ผมอยู่ที่กะเหรี่ยงคอยาวนะครับ อยู่ที่ท่าขี้เหล็กนะครับ ก็กำลังดูก็ที่นี่มีคนพม่ามาเที่ยวด้วยนะครับ อยากดูมอเตอร์ไซค์พม่าก็จะมีทะเบียนรถเป็นแบบพม่า นี่เป็นคนพม่านะ กำลังเดินขึ้นไปครับ ที่นี่เป็นคนไทยมาทำธุรกิจนะครับ มาเปิดเป็นบ้านของกะเหรี่ยงคอยาว แล้วก็เก็บไทยก็เข้ามาชมที่นี่ก็เสียบัตรคนละ เก้าสิบ บาทนะครับ คอมผมก็เดินทางมาถึงที่ทางกะเหรี่ยงเขาทาทอผ้ากันอยู่นะครับ สวัสดีครับ ทำอะไรเอ่ย ไม่มีใครเล่นกีตาร์ให้ฟังใช่ไหมให้เจ้าตัวเล็กไม่ใส่ห่วงอ่ะหรือเป็นคนไทยแล้ว
ผู้ชาย
เขาผู้ชายไม่ใส่
ค่ะผู้ชายไม่ใช่ค่ะ
เอ่อของคุณกี่กี่ข้อแล้ว
สิบสี่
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 สิบสี่อายุสิบสี่
ไม่ใช่ อายุยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วของป้ากี่ข้อละ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกข้ออ๋อหลายข้อเนอะ
อืม
นอนถอดไหมครับเนี่ย
ไม่ถูกค่ะ
นอนก็ไม่ถอด
ใส่ตลก
ใส่ตลอดเลยอ่าครับถอดผ้าไปเลยก็ได้ครับไม่สบาย
ไปเฉย
อยู่กันกี่คนครับเนี่ย อยู่กี่คนมีกะเหรี่ยงคอยาวที่นี่กี่คนครับ
อืมโอเค
เก้าคน
ไม่โอเค
เก้าคนเหรอ
โอเค
อืม อยู่กันเก้าคนนะครับ แล้วก็เขาก็ทอผ้าไป